รายงานผลความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม พัฒนาคุณภาพการศึกษาบนพื้นฐานความเป็นไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ในฐานะหน่วยงานบริหารจัดการ ประสานและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่รับผิดชอบ ดูแลส่งเสริม สนับสนุนและบริหารจัดการศึกษาสถานศึกษา 4 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอโคกโพ อำเภอแม่ลาน อำเภอยะรัง และอำเภอมายอ โดยมีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 113 โรง 2 สาขา นักเรียนจำนวน 19,040 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2,059 คน ตระหนักถึงความสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และมุ่งพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการแพร่ระบาดในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วย กระทรวงศึกษาธิการตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียน ที่จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดดังกล่าว จึงให้สถานศึกษาทุกแห่งซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ ปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ตั้งแต่วันพุธที่ 18 มีนาคม 2563 และได้มีประกาศกำหนดการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ทั้งนี้ช่วงระยะเวลาก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 กำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ตรวจสอบความพร้อมการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ดังนี้ 1. ในกรณีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังไม่เข้าสู่สถานการณ์ปกติ โรงเรียนในสังกัดมีความพร้อมในการเปิดเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ดังนี้ 1.1 จำนวนโรงเรียนทั้งหมด 115 โรง 1.2 มีความพร้อมเปิดเรียนจำนวน 42 โรง คิดเป็นร้อยละ 2 1.3 ไม่มีความพร้อมเปิดเรียนจำนวน 73 โรง คิดเป็นร้อยละ 63.48 โรงเรียนในสังกัดมีความพร้อมในการเปิดเรียนจำแนกตามกลุ่มโรงเรียน สาเหตุที่ไม่พร้อม เพราะ ทางโรงเรียนและครอบครัวของนักเรียนไม่มีความพร้อมด้านต่างๆ เช่น ไม่มีอุปกรณ์รับสัญญาณเครื่องมือสื่อสาร ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ผู้ปกครองต้องประกอบอาชีพ ไม่มีเวลาดูแลนักเรียน ผู้ปกครองไม่พร้อมในด้านภาษาไทย 2. ในกรณีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังไม่เข้าสู่สถานการณ์ปกติ มีจำนวนโรงเรียนที่มีครูสามารถจัดการเรียนการสอนทางไกล 2.1 จำนวนโรงเรียนที่มีครูมีความพร้อมจัดการเรียนการสอนทางไกลจำนวน 99 โรง คิดเป็นร้อยละ 86.09 2.2 จำนวนโรงเรียนที่มีครูไม่มีความพร้อมจัดการเรียนการสอนทางไกลจำนวน 16 โรง คิดเป็นร้อยละ 13.91 จำนวนโรงเรียนที่มีครูสามารถจัดการเรียนการสอนทางไกลจำแนกตามกลุ่มโรงเรียน สาเหตุที่ไม่พร้อม เพราะ ครูขาดทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน ครูขาดงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ ครูมีภาระรับผิดชอบในการดูแลนักเรียนที่เรียนช้ากว่าเด็กปกติ ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ไม่สามารถเรียนได้ด้วยตนเอง การติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับผู้ปกครองบางส่วนที่ไม่มีเครื่องมือสื่อสาร ความปลอดภัยของครูในการออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียน 3. ความพร้อมของจำนวนครัวเรือนที่ร่วมกับโรงเรียนจัดการเรียนการสอนทางไกล จำนวนโรงเรียน 115 โรง จำนวนครัวเรือน 12,850 ครัวเรือน มีความพร้อมของครัวเรือนจำนวน 3,791 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 29.50 ไม่มีความพร้อมของครัวเรือนจำนวน 9,059 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 70.50 จำนวนครัวเรือนที่ร่วมกับโรงเรียนจัดการเรียนการสอนทางไกล จำแนกตามกลุ่มโรงเรียน สาเหตุที่ไม่พร้อมเพราะ ครอบครัวมีฐานะยากจน ขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอน เช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โทรทัศน์ ผู้ปกครองประกอบอาชีพและทำงานนอกบ้าน ไม่มีเวลาดูแลบุตรหลาน บ้านนักเรียนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่สามารถเรียนทางออนไลน์ได้ บ้านนักเรียนไม่มีจานดาวเทียม หรือจานดาวเทียมรับสัญญาณไม่ได้ บ้านนักเรียนสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร นักเรียนอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งยังขาดทักษะในการใช้เทคโนโลยี ครอบครัวมีพี่น้องกำลังเรียนหนังสือหลายคน แต่มีโทรทัศน์เพียงเครื่องเดียว ทำให้ไม่สามารถเรียนได้ครบทุกคน 4. ความพร้อมของนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 4.1 นักเรียนที่มีความพร้อมจำนวน 4,165 คน คิดเป็นร้อยละ 22.29 4.2 นักเรียนที่ยังไม่มีความพร้อมจำนวน 14,518 คน คิดเป็นร้อยละ 77.71 ความพร้อมของนักเรียนจำแนกตามกลุ่มโรงเรียน สาเหตุที่ไม่พร้อมเพราะครอบครัวมีฐานะยากจน ขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอน เช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โทรทัศน์ ผู้ปกครองประกอบอาชีพและทำงานนอกบ้าน ไม่มีเวลาดูแลบุตรหลาน บ้านนักเรียนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่สามารถเรียนทางออนไลน์ได้ บ้านนักเรียนไม่มีจานดาวเทียม หรือจานดาวเทียมรับสัญญาณไม่ได้ บ้านนักเรียนสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร นักเรียนอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งยังขาดทักษะในการใช้เทคโนโลยี ครอบครัวมีพี่น้องกำลังเรียนหนังสือหลายคน แต่มีโทรทัศน์เพียงเครื่องเดียว ทำให้ไม่สามารถเรียนได้ครบทุกคน นักเรียนขาดสมาธิ ไม่มีสมาธิในการเรียน ขาดความรับผิดชอบ ยังไม่มีวินัยในการเรียนทางไกล 5. จากสถานการณ์ในปัจจุบันในพื้นที่ การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 จะมีรูปแบบลักษณะดังนี้ 5.1 จัดการเรียนการสอนปกติ ให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน ออนไซต์ จำนวน 115 โรง คิดเป็นร้อยละ 100 5.2 จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน แบบปกติให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน ออนไซต์ ร่วมกับเรียนผ่านทีวี ออนแอร์ หรือออนไลน์ จำนวน 49 โรง คิดเป็นร้อยละ 42.61 6. ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะ 6.1 ด้านความพร้อมของระบบของการจัดการเรียนการสอนทางไกล ปัญหาอุปสรรค 1. ด้านอุปกรณ์ เช่น กล่องรับสัญญาณทีวี เครื่องรับโทรทัศน์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต มีไม่เพียงพอ 2. ด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ต บางพื้นที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ข้อเสนอแนะ 1. หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สำรวจความต้องการด้านต่างๆ ร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง 2. สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนับสนุนงบประมาณจัดซื้อกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์และสัญญาณอินเทอร์เน็ต 6.2 ด้านความพร้อมของครู ปัญหาอุปสรรค 1. ครูขาดแคลนอุปกรณ์และงบประมาณ 2. ครูมีความเสี่ยงในการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในพื้นที่พิเศษ 3. การติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับผู้ปกครองและนักเรียน 4. จำนวนครูไม่เพียงพอ 5. ครูบางส่วนมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนน้อย ข้อเสนอแนะ 1. ควรจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานการจัดการเรียนการสอนทางไกลให้เพียงพอ 2. ควรประสานหน่วยงานความมั่นคงเพื่อรักษาความปลอดภัยให้ครูที่ออกพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน 3. จัดอัตรากำลังเพิ่มให้เพียงพอ 4. จัดอบรมให้ครูมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี 6.3 ด้านความพร้อมของผู้ปกครอง ปัญหาอุปสรรค 1. ผู้ปกครองมีภาระการประกอบอาชีพไม่มีเวลาดูแลนักเรียน 2. ขาดทักษะความชำนาญในการใช้เทคโนโลยี 3. ขาดแคลนอุปกรณ์เช่น กล่องรับสัญญาณทีวี เครื่องรับโทรทัศน์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต 4. พื้นที่ที่อยู่อาศัยไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร 5. ผู้ปกครองไม่สามารถใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้ ข้อเสนอแนะ เร่งรัดการจัดสรรอุปกรณ์รับสัญญาณที่ได้สำรวจไว้แล้ว เพื่อลดภาระให้ผู้ปกครองที่ต้องจัดหาอุปกรณ์ในการเรียนการสอนทางไกล 6.4 ด้านความพร้อมของนักเรียน ปัญหาอุปสรรค 1. นักเรียนขาดความรับผิดชอบและขาดวินัยในการเรียนทางไกล 2. นักเรียนไม่สามารถทำงานตามที่ได้รับมอบหมายได้ 3. อุปกรณ์รับสัญญาณยังไม่เพียงพอ 4. สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ไม่ทั่วถึงพื้นที่ 5. นักเรียนมีความเบื่อการเรียนเนื่องจากไม่เข้าใจเนื้อหา และยังต้องการความช่วยเหลือ และการตักเตือนจากครูในห้องเรียน 6. นักเรียนขาดสมาธิในการรับชมรายการสอนทางไกล 7. นักเรียนส่วนใหญ่อยู่กับผู้สูงอายุซึ่งไม่สามารถให้ความช่วยเหลือนักเรียนในการเรียนได้ ข้อเสนอแนะ 1. ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน ติดตามการเรียนของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง 2. พ่อแม่ผู้ปกครองให้ความร่วมมือและดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดในการเรียนการสอนทางไกล 7. สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 7.1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 สนับสนุนสถานศึกษาใช้เป็นสถานที่กักกันผู้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 37 โรง คิดเป็นร้อยละ 32.17 แยกเป็น อำเภอโคกโพจำนวน 12 โรง 172 คน อำเภอแม่ลานจำนวน 1 โรง 14 คน อำเภอมายอจำนวน 14 โรง 445 คน อำเภอยะรังจำนวน 10 โรง 325 คน 7.2 จัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม และผู้เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 เวลา 8:30 น.ณ ห้องประชุมขุนคีรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 โดยใช้โปรแกรม Zoom เพื่อชี้แจงข้อราชการ และเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการสถานศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 7.3 ประกาศจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจการจัดการศึกษาทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของเขตพื้นที่ โดยโครงสร้างการดำเนินงานของศูนย์เฉพาะกิจประกอบด้วย ผู้อำนวยการศูนย์ รองผู้อำนวยการศูนย์ คณะทำงานศูนย์ และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานศูนย์ มีภารกิจการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดทำแบบฝึกการพัฒนาความพร้อมด้านภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในช่วงปิดเรียนพิเศษเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 3 เล่มดังนี้ เล่มที่ 1 เรียนรู้พยัญชนะ เล่มที่ 2 สระเสียงยาว เล่มที่ 3 สระเสียงสั้น จำนวนทั้งสิ้น 6,900 เล่ม 2. การรับบริจาคเงินช่วยเหลือตามโครงการแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยได้รับเงินบริจาคจากสถานศึกษาในสังกัด กลุ่มสวัสดิการนวมิตร อำเภอแม่ลาน กลุ่มสวัสดิการม่วงเตี้ย ชมรมครูอิสลามศึกษา ข้าราชการและบุคลากรเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 จำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 231,260 บาท เพื่อช่วยเหลือและมอบให้โรงพยาบาลใน 4 อำเภอ ได้แก่ โรงพยาบาลโคกโพ โรงพยาบาลยะรัง โรงพยาบาลมายอ และโรงพยาบาลแม่ลาน และจัดทำเจลล้างมือมอบให้แก่สถานศึกษาในสังกัดทุกโรง 3. จัดสรรงบประมาณให้กลุ่มโรงเรียนจำนวน 9 กลุ่มโรงเรียน กลุ่มโรงเรียนละ 20,000 บาท รวมเป็นเงิน 180,000 บาท เพื่อจัดทำหน้ากากอนามัยให้กับนักเรียนทุกคน 4. จัดสรรเครื่องวัดอุณหภูมิให้กับสถานศึกษาในสังกัดทุกโรง 5. จัดทำหลักสูตรพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาออนไลน์จำนวน 16 หลักสูตร 6. ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยให้บริการตู้การศึกษาปันน้ำใจ 7. ส่งเสริมให้สถานศึกษาทุกโรงจัดทำแผนการบริหารจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ดำเนินการเตรียมความพร้อมและปรับพื้นฐานการเรียนการสอนทางไกล ก่อนเปิดภาคเรียนวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ที่มีความเหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน
การศึกษาปัตตานี สร้างคนดีด้วยใจมุ่งมั่น ถักทอสายใยเหล่าครูช่วยกัน มุ่งสู่ฝันนำเด็กไทยสู่สากล โคโคมา